ค่ะเฉพาะตรงซอยนี้ค่ะเตรียมมา แปดสิบห้า ชุดค่ะท่านค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชุมชนซอยกำนันวิจิตรทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกรุงเทพมหานครนำโดยท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะพร้อมด้วยภรรยาท่านนะคะ นำถุงยังชีพ
วันนี้เราก็จะออกมาแจกทั้งหมด ห้าเขตแต่ว่าเก้าจุดนะครับ ประมาณ สามพัน ประมาณ สามพัน ครอบครัว จริงๆมันจะแจกประมาณ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆแล้วเราก็เตรียมสำรองมาด้วย ประมาณ สามพัน ครอบครัว ทั้งวันนะฮะวันนี้แจกทั้งวันอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วเก้าจุดแต่ว่าห้าสำนักงานเขต เราก็จะแบ่งกันแบ่ง ช่วยกันไปไม่ว่าจะเป็นรองผู้ว่าบ้างปลัดบ้าง เลขา ผู้ว่าบ้างนี่ช่วยกันวันนี้ก็ถึงสี่โมงเย็นนั่นนะแจกทั้งวัน แล้วก็เราก็จะทำอย่างนี้ไปตลอดเมื่อวานก็ไปแจกทางเขตคลองสามวา คือเราจะแจก จนกว่าจะ โควิดจะหายไปอ่ะ ซึ่งเราได้รับบริจาคมาจากพี่น้องประชาชนซึ่งมีจิตศรัทธา เราไม่ได้ซื้อนะ ก็มูลค่าก็ก็ก็หลายบาทอยู่นะ ถุงถุงหนึ่งก็ประมาณ แปดเก้าร้อย บาทนะครับ เราก็มีอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น แล้วก็เมื่อเช้าได้รับการติดต่อมาจาก เอ่อยี่สิบเศรษฐีเดี๋ยวจะให้เรามาอีก ห้าหมื่นสามพัน ชุดซึ่งเราจะแจกให้ทั่วไป เฉพาะกทมแจกเองก็ประมาณเป็นแสนชุดอยู่แล้วนะแจกทุกวันวันประมาณ พันหนึ่งบ้างห้าร้อยบ้างแต่วันถ้าวันหยุดอย่างนี้ก็จะแจกเยอะนิดนึงประมาณ สามพัน นะครับด้วย เราเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย งานก็ไปทำไม่ได้ เอ่อเขาก็ พวกผู้ประกอบธุรกิจก็ไม่อยากให้มารวมตัวกันกลัวว่ามันจะเคลื่อนจะแพร่กระจายผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราก็จะดูแลพี่น้องประชาชนไปตลอดนะก็ฝากสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนด้วย สิ่งที่ท่านได้รับผลกระทบตรงนี้ ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่า ในในในส่วนของต่างจังหวัดท่านก็สั่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปแล้ว ในส่วนกรุงเทพมหานครก็บอกให้ผู้ว่าในช่วยดูแลพี่น้องประชาชนด้วย ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนด้วยว่า ขอให้หนึ่งเว้นระยะห่างทางสังคมสองสวมหน้ากากทุกครั้ง ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหน หลังจากทำกิจกรรมอะไรเสร็จหยิบโน่นฉวยนี่กินข้าวกินปลาก็ล้างมือด้วยสบู่หรือ เจลล้างคอล้างมือก็ได้นะฮะคือให้ทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมอะไรเนี่ยขอให้ล้างมือ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องออกจากบ้านนะครับช้อน ก็ใช้ช้อนส่วนตัว กินร้อนช้อนส่วนตัว แล้วก็ล้างมือแล้วท่านก็จะ ช่วยกันอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่มันเข้ามากระทบกับวงจรชีวิตของเราก็จะหายไปนะครับ
ท่านคะส่วนใหญ่ประชาชนที่เราลงพื้นที่ไปเขาเดือดร้อนด้านไหน
ก็เขาไม่มีกิน เพราะมันหยุดงานเขาทำงานไม่ได้อย่างเห็นเนี่ย เขาก็ปกติเขามีรายได้บางคนเนี่ย ก็มีรายได้อาจจะแทบเดือนชนเดือนนี่เขาหยุดมาสองเดือนแล้วเนี่ยผลกระทบก็มีเขาก็ไม่มีเงินจะซื้อกินซึ่งทางรัฐบาลก็ได้ จ่ายช่วยเหลือให้เดือนละ ห้าพัน บาทแต่ในส่วนของกทมแล้วก็เอามาช่วย เยียวยาให้บ้างเป็นบางส่วนที่หลังจากที่รัฐบาลก็เยียวยาแล้วเราก็จะมาแจกพวกของกิน เอ่อของเอ่อ ของแห้งอ่ะเช่นข้าวห้ากิโล น้ำปลาซีอิ๊วเอ่อปลากระป๋องมาม่าน้ำมันพืชต่างๆพวกนี้ ผงซักฟอกสบู่เรามีให้หลายๆอย่างนะครับ
อืมถือว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้จะครอบคลุมในทุกพื้นที่
ครอบคลุมทั่วกรุงเทพมหานครในส่วนที่คนยังไม่ได้รับ ครอบครัวที่จดทะเบียนไว้กับกรุงเทพมหานครมีประมาณ ห้าแสนครอบครัว แต่บางส่วนก็ได้รับ จากหลายองค์กรไปแล้ว บางส่วนก็ยังไม่ได้รับ เราก็จะสำรวจ ในส่วนที่ยังไม่ได้รับโดยท่านผู้อำนวยการเขตทั้งห้าสิบเขตเนี่ยจะสำรวจมาแล้วก็ส่ง ไปให้ปลัดตรวจสอบแล้วเราก็มาอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ย อันไหนที่ยังไม่ได้รับพวกที่มาแจกวันนี้เราเขายังไม่ได้รับเลย ถ้าเราเจอ คนเฒ่าคนแก่หรือผู้ป่วยติดเตียงเราก็จะดูแลต่างหาก นอกจากของตรงนี้เราก็จะดูแล เป็นเงินให้อาจจะไม่มากอะไรเงี้ย สามพัน บาทต่อคน นี่เราก็ก็ช่วยดูแลนะครับแต่ช่วย สามพัน บาทจะเป็นเงินส่วนตัว แต่ของไอ้ตรงนี้ <coughs> ของที่แจกนี้เรา เรา ได้รับความร่วมมือจากนักธุรกิจบ้างองค์กรต่างๆบ้างนะครับขอบคุณนะ